Hello สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ Come learn to practice speaking English มาเรียนฝึกพูดภาษาอังกฤษกันค่ะ Hello, nice to meet you. สวัสดียินดีที่ได้รู้จักคุณ You are welcome. ด้วยความยินดี With pleasure. ด้วยความยินดี My pleasure. ด้วยความยินดี What country are you from? คุณมาจากประเทศอะไร I am from Denmark. ฉันมาจากประเทศเดนมาร์ก Have you ever visited Denmark? คุณเคยไปเที่ยวประเทศเดนมาร์กไหม I have never been. ฉันไม่เคยไป No, I've never been. ไม่ ฉันไม่เคยไป Do you want to go? คุณอยากไปไหม I don't want to go. ไม่อยากไป Because of what? เพราะอะไร I don't have money to buy a plane ticket. ฉันไม่มีเงินซื้อตั๋วเครื่องบิน I pay the expenses for you. ฉันออกค่าใช้จ่ายให้คุณ Thank you very much. No problem. ขอบคุณไม่เป็นไร I'm ready to make you. ฉันพร้อมที่จะทำให้คุณ I'm happy to make you. ฉันยินดีที่จะทำให้คุณ I understand what you said. ฉันเข้าใจที่คุณพูด I cannot accept your good wishes. ฉันไม่อาจรับความปรารถนาดีของคุณไว้ได้ Because I have work to do. เพราะฉันมีงานที่ต้องทำ When you ready, you tell me. คุณพร้อมเมื่อไหร่คุณบอกฉัน Yes, I'll tell you. ได้ฉันจะบอกคุณ ใช่ ฉันจะบอกคุณ I will wait for your answer. ฉันจะรอคำตอบจากคุณ โอเค ได้ค่ะ ได้ครับ What do you do? คุณทำอะไร I did not do anything. ฉันไม่ได้ทำอะไร I work. ฉันทำงาน I drive. ฉันขับรถ I cooking. ฉันทำอาหาร I eat rice. ฉันกินข้าว I clean the house. ฉันทำความสะอาดบ้าน I will sleep. ฉันจะนอน Wake up. ตื่นนอน Have breakfast. ทานอาหารเช้า Do exercise. ออกกำลังกาย Take a shower. อาบน้ำ Wash your face. ล้างหน้า Brush teeth. แปรงฟัน Get dressed. แต่งตัว Put on makeup. แต่งหน้า Drink coffee. ดื่มกาแฟ Prepare yourself. เตรียมตัว Go to work. ไปทำงาน Go sightseeing. ไปท่องเที่ยว Go travel. ไปเที่ยว Where are you going? ไปเที่ยวไหน Travel abroad. ไปเที่ยวต่างประเทศ Which country? ประเทศไหน Country Luxembourg. ประเทศลักเซมเบิร์ก Then I won't bother. ถ้างั้นฉันไม่รบกวน โอเค ตกลง It's nice to meet you. ยินดีที่ได้พบคุณ The same thing. เช่นเดียวกันค่ะ เช่นเดียวกันครับ I'm very happy. ฉันดีใจมากๆ Let's go find something to eat first. ไปหาอะไรทานกันก่อน โอเค ตกลง Please take a seat. เชิญคุณนั่งก่อนสิ Thank you. ขอบคุณค่ะ What do you like to eat? คุณชอบทานอะไร I like to eat everything. ฉันชอบทานทุกอย่าง And what do you like to eat? แล้วคุณล่ะชอบทานอะไร I can eat everything. ฉันทานได้ทุกอย่าง You can order food now. คุณสั่งอาหารได้เลย What will you eat? คุณจะทานอะไร I steak fish. ฉันสเต็กปลา So what do you eat? แล้วคุณล่ะทานอะไร I eat like you. ฉันทานเหมือนคุณ Have you ever been here? คุณเคยมาที่นี่ไหม No, I've never been here. ไม่ ฉันไม่เคยมาที่นี่ Yes, I've been here. ใช่ ฉันเคยมาที่นี่ A long time ago. มานานแล้ว That's okay. นั่นไม่เป็นไร Never mind. ไม่เป็นไร I will keep this time. ฉันจะเก็บวันเวลานี้ไว้ With the good feeling you have for me. กับความรู้สึกดีๆที่คุณมีให้ฉัน I will keep the good feeling you have for me. ฉันจะเก็บความรู้สึกดีๆที่คุณมีให้ไว้กับฉัน I do the same. ฉันก็เช่นเดียวกัน I will never forget. ฉันจะไม่ลืม Date and time. วันเวลา Very good. ดีๆ Keep it in my memory. ให้ไว้ในความทรงจำของฉัน I promise. ฉันสัญญา You promise. คุณสัญญาแล้วนะ Yes, I promise. ใช่ ฉันสัญญา I will never forget. ฉันจะไม่ลืม You do not need to worry. คุณไม่ต้องกังวล Chill out. ทำใจให้สบาย I will believe your words. ฉันจะเชื่อคำพูดของคุณ I trust you. ฉันเชื่อใจคุณ I believe you. ฉันเชื่อคุณ Of course. แน่นอน I want to add time. ฉันต้องการเพิ่มเวลา I want to reduce time. ฉันต้องการลดเวลา Okay, I'll take care of it for you. ได้เดี๋ยวฉันจัดให้ Thank you for understanding me. ขอบคุณที่เข้าใจฉัน That's my duty. นั่นคือหน้าที่ของฉัน You did very well. คุณทำได้ดีมาก I have to do my best. ฉันต้องทำให้ดีที่สุด I will decide this. ฉันตัดสินใจแล้ว I'll let you know. ฉันจะบอกให้คุณรู้ It's my fault. ความผิดฉันเอง I understand you. ฉันเข้าใจคุณ Never mind. ไม่เป็นไร Everything can be fixed. ทุกอย่างแก้ไขได้ You can do it. คุณทำได้ I can do it. ฉันก็ทำได้ You are very clever. คุณเก่งมาก You are very talented. คุณเก่งมากๆ Thank you for your compliment. ขอขอบคุณสำหรับคำชม I speak from my heart. ฉันพูดออกมาจากใจ How are you? คุณเป็นอย่างไรบ้าง I care about you. ฉันเป็นห่วงคุณ Are you okay? คุณไม่เป็นไรใช่ไหม Yes, I'm fine. ใช่ ฉันสบายดี I am fine. ฉันสบายดี Thank you for your concern. ขอขอบคุณสำหรับความห่วงใย The love you have for me. ความรักที่มีให้ฉัน Thank you for the love and warmth you give. ขอบคุณความรักความอบอุ่นที่มอบให้ Today I would like to end the clip here. วันนี้ฉันขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ See you next clip. คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ Thank you for clicking follow. ขอขอบคุณที่กดติดตามค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้ด้วยค่ะ